เรื่องต่อไปครับจะพาไปเชียงคานครับไปทานปาท่องโก๋ที่ไม่เหมือนใคร กับชื่อร้านเก๋ว่าจิ๊กโก๋ยัดไส้ ปาท่องโก๋ตัวใหญ่ไส้แน่นที่ดูน่าทานของร้านจิ๊กโก๋ยัดไส้นี้ ตั้งอยู่ที่ปากซอย 17 ถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลย มีลูกค้ารอคิวยาวตลอด เจ้าของร้านคือคุณณทีพรหมจักรหรือพี่นัทวัย 35 ปีที่เปิดร้านจิ๊กโก๋ยัดไส้มานาน 12 ปีแล้ว เรามาคุยกับพี่นัทกันเลยครับ พี่นัทครับ ชื่อร้านจิ๊กโก๋ยัดไส้ติดหูมาก มีที่มาจากไหนครับ
ชื่อร้านจิ๊กโก๋ยัดไส้มันเกิดจากผมมาไปเช่าสถานที่ขายปาท่องโก๋ยัดไส้เงี้ยครับเมื่อก่อนผมไว้ผมยาวแล้วเจ้าของพื้นที่อ่ะเขาเห็นแบบมีแบบทรงคล้ายๆกับจิ๊กโก๋อะไรเงี้ยพี่แล้วก็บวกขายปาท่องโก๋เขาเลยตั้งให้ก็เลยได้ใช้ชื่อนั้นมาตั้งแต่นั้นเลย
ปาท่องโก๋ยัดไส้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ตอนแรกก็คือทำปาท่องโก๋ธรรมดานี่แหละแล้วก็กลับมาจากที่กรุงเทพแล้วก็คุณอาเขาทำปาท่องโก๋ยัดไส้อย่างเงี้ยผมก็งงว่ามันคืออะไรเหมือนกันมันจะมีไส้หมูไส้กล้วยสังขยาเงี้ยผมก็ลองสอบถามแล้วก็เขาก็แนะนำมาอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาดัดแปลง
ขั้นตอนในการทำปาท่องโก๋ยัดไส้มีอะไรบ้างครับพี่
มันก็คือการนำแป้งปาท่องโก๋มารีดให้มันเป็นแผ่นที่บางแล้วก็วางไส้ลงไปแล้วก็ห่อแล้วก็ลงทอด
แล้วปาท่องโก๋ธรรมดาต่างกับปาท่องโก๋ยัดไส้ยังไงบ้างครับ
ถ้าปาท่องโก๋ธรรมดาจะกรอบใช่ไหมครับแต่ว่าปาท่องโก๋ยัดไส้ของผมเนี่ยจะเป็นแบบแป้งนุ่มๆนะครับพี่ไส้หมูก็จะออกคล้ายๆกับปอเปี๊ยะเงี้ยครับราดเป็นซอสเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มก็คล้ายๆกับพวกหอยทอดไงพี่แต่รับรองว่าไส้หมูนี่ที่เด็ดเลยครับแล้วก็ส่วนไส้กล้วยนี่ก็จะเป็นกล้วยหอมเชียงคานเนาะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆทีนี้พอขึ้นมาก็ร้อนๆก็จะราดด้วยนมข้นอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันครับผมส่วนสังขยานี่เราเคยทานกันอยู่แล้วประมาณแบบขนมปาท่องโก๋จิ้มสังขยาอย่างเงี้ยครับพี่
แล้วเห็นเป้งๆแบบนี้ราคาชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ปาท่องโก๋ยัดไส้ชิ้นละ35ครับพี่แล้วก็ถ้าสามไส้ก็3 ชิ้น 100ครับพี่ง่ายๆเลย
อยากทราบว่าขายได้วันละกี่ตัวครับพี่
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวประมาณยืนพื้นก็ประมาณวันละ100 ถึง 200ตัวเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเป็น low season เนี่ยครับพี่ low season มันก็คนจะน้อยหน่อยก็ยืนพื้นไว้สัก50 ถึง 60ตัวต่อวัน
ใครที่ไปเชียงคานนะครับแล้วก็อยากทานปาท่องโก๋ยัดไส้ของร้านจิ๊กโก๋ยัดไส้ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ปาท่องโก๋คู่กับชา แล้วใครกันหนาจะคู่กับเรา รออยู่นะครับ